ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า แต่ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดคันนี้เลย อัลติส หนึ่งจุดหก จี รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย โครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักกระจกเดิมแท้ทุกบานนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่ราคาเบาๆผ่อนสบายๆมานำเสนอให้ได้ชมกัน ใครมองหารถไว้ใช้งานอยู่คันนี้ฟรีดาวน์ได้ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ เป็นตัวอัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครสนใจอยากได้รถสวยๆ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ไปใช้งานแนะนำคันนี้เลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าเครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ใครสนใจหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้เป็นรถสีดำเดิมแท้จากโรงงาน โฉมไม่ได้เช้นนะคะ อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะคะ แต่นัดอยากมารีวิวให้ได้ชมกันเนาะ เผื่อใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถที่ปีใหม่ แต่ว่าผ่อนสบายๆ ต้องคันนี้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย แปดกไก่นอนเนน ห้าสามสี่สี่ กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้น สันเหลี่ยมคมตรงฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ ไฟหน้าของรถคันนี้นะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector โคมใสๆขาวๆนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวโคมไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสี น็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางยี่ห้อกูดเยียนะคะ ขอบ สิบหก นิ้วนะ คันนี้นะคะ ได้เป็นยางปี ยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ส่วนช่วงล่างของรถสภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สันเหลี่ยมคมตรงโป่งซุ้มล้อหรือว่าด้านข้างตัวรถนะคะ เส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวติดให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวเบาๆนะ เพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ เงินเดือน หมื่นสี่พัน นะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ได้รถปี สิ สิบแปดจดสิบเก้า ไปใช้งานนะคะ คันนี้ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ส่วนตัวกระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงาน โลโก้ toyota นะคะ มีติดอยู่ชัดเจน มือจับประตูสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถ ผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะ กุญแจสำรองนะคะ มีให้ครบเลยนะ กุญแจนะคะ ได้เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณ ตรงมือจับประตูฝั่งคนขับให้อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับภายในนะคะ เป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ได้ปุ่ม Engine Start มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียง ลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเดิมๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ ส่วนเลขไมล์นะคะ คันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อาจจะเลขไมล์สูงหน่อยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเรื่องของการเช็คระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคือเปลี่ยนศูนย์ตลอดอยู่แล้วทุกระยะนะคะ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ก็อย่างนี้เนาะคือนัทจะอธิบายว่าคันนี้นะคะที่ราคาถูกเพราะว่าเลขไมล์มันสูง แต่ว่าเลขไมล์สูงเนี่ยเป็นรถหน่วยงานนะคะ คือการเช็คระยะเนี่ยประวัติศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ใครที่ไม่ติดเรื่องเลขไมล์นะคะ อยากได้รถปีใหม่ผ่อนสบายต้องคันนี้นะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับ เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ ขับขี่ใช้งานง่ายๆเลยนะ สภาพภายในสวยๆนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยอักขระยันต์ที่บังแดดสองฝั่งยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ คันนี้อยู่ระหว่างปรับสภาพอยู่นะคะ เบาะคู่หน้าเนี่ยนำไปทำสปาให้อยู่นะ ลูกค้าไปทำสปาให้อยู่นะคะ แต่ว่าคันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าได้เบาะหนังนะ เบาะหนังสีเบจดูแลทำความสะอาดง่ายๆนะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สภาพสวยๆการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ลูกค้าอย่างที่นัทบอกถ้ามีปัญหาติดขัดเรื่องใดหรือว่ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาหรือแอดไลน์มาปรึกษาพูดคุยกันได้นะคะ ที่บริษัทมีแบงค์รองรับให้หลายสถาบันเลยนะ คันนี้สภาพสวยๆเป็นโฉมไม่ได้เชนนะคะ ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ตัวอัลติส หนึ่งจุดหก จี นะคะ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หกพันห้าร้อย นะ เงินเดือน หมื่นสี่พัน นะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะ ป้ายทะเบียนสวยๆนี้เลยนะคะ แปดกไก่นอเนน ห้าสามสี่สี่ กรุงเทพมหานครนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ กระจกด้านหลังก็ติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีให้เห็นชัดเจน มาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้ด้านหลังกว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานยี่ห้อไทโคอิโตะโลโก้มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะคะ หัวน็อตตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ toyota มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งเดิมแท้จากโรงงานเช่นกัน ยี่ห้อมีติดอยู่ชัดเจนนะ ส่วนตัวคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลย ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ สีขาวไข่ไก่นะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์ toyota ได้นะ การชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ถ้าตรวจสอบเจอนะคะ รับซื้อคืนเต็มจำนวนเลย ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าอัลติสเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะ ติดอันดับหนึ่งทุกเดือนนะคะ top one ทุกเดือนนะ ขายดีสุดนะคะ แล้วก็ตัวอัลติสเนี่ยเครื่องยนต์นะคะอึดถึกทนนะคะ ศูนย์บริการรองรับอยู่ทั่วประเทศนะ รุ่นนี้นิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะคะ แต่ว่าคันนี้ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะ ดูตรวจสอบจากหน้า สิบแปด ได้นะคะ รถไม่มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนสีมาแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อแผ่นเพจของรถ มีให้เห็นชัดเจนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรง รถปี สองพันสิบแปด ตรงปีเช็คประวัติศูนย์ได้นะ หัวน็อตซอกประตูหนึ่งฝั่งนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคัน สภาพพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้ กระจกหน้านะ เดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ โลโก้มีติดอยู่ชัดเจนบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยๆเดิมแท้ทั้งคันนะคะผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ เงินเดือน หมื่นสี่พัน เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนัดนะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน ตัวซีลนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขรอยเขียวขยื่นเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ พวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบนะคะ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ คานเดิมๆเช่นกัน part อะไหล่มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนนะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะลูกค้า ราคาค่าตัวเบาๆ ผ่อนสบายๆ ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เม็ดอาร์ตอีกหนึ่งฝั่งนะ มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยเขียบเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฉงวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะ หรือว่าเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจน ตาปั๊ม toyota ตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะสำหรับใครที่อยากได้รถไปใช้งานปีใหม่ผ่อนสบาย คันนี้นะคะตอบโจทย์แน่นอนนะ ผ่อนแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สิบเก้า นะ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดี บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ใครสนใจนะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามานะ หรือว่ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมก็ทักแชทนะคะ ทักไลน์หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะที่เรามีแบงค์รองรับหลายสถาบันนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนะคะ ไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้านะคะ วันนี้นัดขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ